เคยสงสัยกันไหม ทำไมอายุมากขึ้น ไขมันถึงสะสมง่ายจัง ทั้งที่กินเหมือนเดิม แต่กลับอ้วนง่ายกว่าเดิม น้ำหนักก็ลดลงยากอีก ต้นเหตุของมันจริงๆก็คือ ระบบเผาผลาญของเรากำลังทำงานแย่ลงต่างหาก เพราะว่าร่างกายของเราใช้พลังงานน้อยลง ทุกอย่างที่กินเกินมาก็จะถูกเก็บสะสมเป็นไขมันได้ง่ายขึ้น วันนี้โค้ชออยจะมาตีแผ่ให้ดูค่ะ ว่าทำไมระบบเผาผลาญเราถึงแย่ลงเมื่ออายุมากขึ้น ข้อที่หนึ่ง กล้ามเนื้อเราลดลง พออายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายจะเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อลงเรื่อยๆ ปีละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไอ้เจ้ากล้ามเนื้อเนี่ยมันคือเครื่องใช้พลังงานหลักของร่างกาย และยิ่งเรามีกล้ามเนื้อน้อยลง ระบบเผาผลาญเราก็น้อยลง ไขมันเราก็ถูกสะสมง่ายขึ้น ข้อสอง เมื่ออายุมากขึ้น ฮอร์โมนเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลง โกรทฮอร์โมนลดลง สร้างกล้ามเนื้อช้าลง แน่นอน เอสโตรเจนกับเทสโทสเตอโรนลดลง กล้ามเนื้อก็น้อยลง สะสมไขมันมากขึ้น ฮอร์โมนเลปตินกับฮอร์โมนเกอร์ลิน ฮอร์โมนความหิวและฮอร์โมนอิ่มก็เริ่มแปรปรวน บางคนหิวง่าย บางคนอิ่มยาก ฮอร์โมนไทรอยด์ทำงานช้าลง ก็ส่งผลทำให้ระบบเผาผลาญลดลงทันที ข้อสาม ไมโตรคอนเดรียเสื่อมสภาพ ไอ้เจ้าไมโตรคอนเดรียเนี่ยมันคือโรงงานพลังงานของเซลล์เรานะคะ เมื่ออายุเรามากขึ้น โรงงานนี้ก็เสื่อม ผลิตพลังงานน้อยลง ใช้แคลอรี่น้อยลง ร่างกายก็จึงเก็บไขมันได้ง่ายขึ้น ในขณะเดียวกัน พฤติกรรมของเราก็เปลี่ยนไป เคลื่อนไหวน้อยลง นั่งมากขึ้น นอนน้อย เครียดเยอะ คอร์ติซอลสูง ทำให้ร่างกายพยายามเก็บพลังงานสำรองไว้เป็นไขมัน โดยเฉพาะไขมันหน้าท้องนั่นเอง ตัวสุดท้ายข้อห้า สิ่งสำคัญที่สุดที่เราไม่สามารถชะลอมันได้ก็คือตัวเทโลเมียร์ของเราสั้นลง เซลล์แก่ทำงานด้อยลง ยีนบางตัวเกี่ยวกับระบบเผาผลาญก็แสดงออกเปลี่ยนไป ทำให้เราเผาผลาญได้ช้าลง หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของอายุใช่ไหมคะ แล้วเราจะเพิ่มระบบเผาผลาญเราได้อย่างไร จริงๆออยมองว่าหลายๆคนคิดว่าแก่ลงแล้วเนี่ย ปล่อยให้ระบบเผาผลาญมันแย่ลงแบบนี้ก็โอเคนะ แต่รู้ไหม เราสามารถปรับพฤติกรรมสวนทางกับสาเหตุได้นะ และกุญแจสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนโฟกัสก็คือโปรตีน ไม่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเอะอะอะไรก็โปรตีนโปรตีนตามกระแส แต่จริงๆแล้วเนี่ยเงื่อนไขของโปรตีนของเขาเนี่ยมันสามารถชะลออายุและความเสื่อมของเราได้นะคะ ข้อที่หนึ่ง โปรตีนคือวัสดุสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าโปรตีนไม่พอกล้ามเนื้อก็ลดเร็ว ระบบเผาผลาญก็ตก แต่ถ้าเกิดโปรตีนพอกล้ามเนื้อก็คงอยู่ ระบบเผาผลาญก็ยังทำงานได้ดี ข้อสอง โปรตีนทำให้ร่างกายใช้พลังงานมากขึ้น ก็ถ้าเกิด Thermic Effect of Food สูง มันหมายความว่าถ้าเรากินโปรตีนร่างกายก็ต้องการใช้พลังงานมากขึ้นในการย่อย ซึ่งการกินโปรตีน หนึ่งร้อย แคล ร่างกายจะใช้งานได้ทันที ยี่สิบถึงสามสิบ แคล เพื่อการย่อย ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับคาร์โบไฮเดรตประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ข้อสาม โปรตีนช่วยควบคุมความหิว เพราะว่ามันสามารถช่วยควบคุมฮอร์โมนความอิ่มได้ กินอยู่ท้อง เพื่อลดการกินจุกจิก แล้วก็ลดการสะสมไขมันได้อีกต่างหาก ข้อสี่ แล้วทำไมผู้สูงอายุถึงมักกินโปรตีนไม่พอล่ะ ก็เพราะว่าฟันไม่แข็งแรง เคี้ยวยาก เบื่ออาหาร แล้วบางทีก็ไม่ค่อยหิวด้วย แล้วก็เลือกกินแต่ข้าวต้ม โจ๊ก ขนมปัง ซึ่งตรงนั้นน่ะโปรตีนน้อยมาก ยิ่งขาดโปรตีน กล้ามเนื้อก็ยิ่งหาย ระบบเผาผลาญก็ยิ่งพังเร็ว สุดท้ายก็สะสมไขมันเยอะอยู่ดี เอาเป็นว่า วิธีแก้ไขก็ต้องเพิ่มโปรตีนละค่ะ แต่ละคนค่ะก็กินโปรตีนได้ไม่เท่ากันนะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง กรัม บางคนถึง สาม กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสามารถแบ่งกินในแต่ละมื้อได้ ไม่จำเป็นต้องกิน หนึ่ง มื้อหรือ สอง มื้อนะคะ แล้วก็เลือกโปรตีนที่มีคุณภาพสูง ย่อยง่ายก็จะดีค่ะ เช่นพวกปลา ไก่ ไข่ นม โยเกิร์ต หรือเวย์โปรตีน สำหรับบางคนไม่อยากเคี้ยว ก็สามารถทำเป็นสมูทตี้โปรตีนก็ได้ เอาเป็นว่านะคะ ปัญหาที่เราเจออยู่ทุกวันนี้เนี่ย ถ้าเราอายุมากขึ้น มันสะสมไขมันมากขึ้นจริงๆล่ะค่ะ ต้นเหตุก็เพราะระบบเผาผลาญทำงานได้น้อยลงนี่แหละ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่าระบบเผาผลาญของเราพังหรือเปล่า แล้วก็ต้องการปรับระบบเผาผลาญลดไขมันได้ ก็สามารถทักมาปรึกษาโค้ชออยได้นะคะ